ลับมาจากสภาประชุมดึกๆ พี่พิมพ์ก็จะวิ่งเข้ามาแล้วก็มากอด
แล้วมดตะไนแปลว่าอะไรคะมดตะไน
บะเบ
ปอแปใช่ไหมคะ แล้วฮัจจิเมมาชิเตะแปลว่าอะไรคะ ฮัจจิเมมาชิเตะแปลว่ายินดีที่ได้รู้จัก
ต้องมีความเข้าใจนะครับ การที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะแยกทางกันก็ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบครอบครัว แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะทำให้ลูกสาวมีความความสุขได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรา เข้าใจทางจุดนี้เนี่ยมันก็จะทำให้การเลี้ยงลูกเนี่ยเป็นไปในทางบวกเป็นในทางที่ดีได้ตลกตรงที่ว่าเด็กอายุสามขวบเนี่ยเขารู้อารมณ์ของคุณพ่อคุณแม่เขานะ วันไหนที่ทำงานกลับมาจากสภาประชุมดึกๆกลับมาปุ๊บเนี่ยพี่พิมพ์ก็จะวิ่งเข้ามาแล้วก็มากอดการกอดลูกของลูกสาวผมเนี่ยก็จะเรียกว่าการชาร์จแบต ให้พ่อเขาก็จะวิ่งมาแล้วก็ กอดพ่อจากข้างหลังแล้วก็ถามพ่อว่าเหนื่อยไหม ซึ่ง ไม่น่าเชื่อว่าเด็กสามขวบจะทำอย่างนี้ได้ แล้วก็ตบท้ายด้วยการขอของเล่นหรือขอขนมหรือขออะไรสักอย่าง ตอนนี้เรียนอยู่โรงเรียนนานาชาติ Associate International School ครับอันที่หนึ่งเลยคือใกล้บ้าน ผมเลือก convenience over curriculum คราวนี้พอเรารู้แล้วว่าเราจะเอาโรงเรียนใกล้บ้าน เราจะไม่ให้ลูกเรา รถติดอยู่บนถนนสองชั่วโมง อันที่สองเลยก็คือว่าเขาอยู่แล้วเขามีความสุข อยู่แล้วเขาชอบเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับครอบครัวที่อาจจะไม่สมบูรณ์แบบผมว่าบรรยากาศหรือว่าคุณครูหรือว่าเพื่อนฝูงที่โรงเรียนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่จะมาช่วยแก้ปัญหาแล้วก็เติมเต็มอะไรเรื่องพวกนี้ให้ให้ตัวพี่พิมพ์ได้ สุดท้ายก็คือโรงเรียนที่เขาชอบ ก็คือพาไปแล้วก็ไปดูตั้งแต่เช้า ปกติเขาจะคุณพ่อคุณพ่ออยากกลับบ้าน ก็มีโรงเรียนที่เขาเลือกเนี่ยที่วิ่งเล่นที่ดูแลแล้วก็ไม่อยากกลับบ้านพ่อบอกกลับบ้านไหมบอกยังไม่อยากกลับเพราะว่ามันมีที่เล่นให้เยอะมันมีที่วิ่งมันมีกระจกอยู่บนชั้นสองที่มองลงมาเห็นถึงชั้นล่างมันมีสไลเดอร์พิเศษที่ทำให้เขาอยากจะอยู่มากที่สุด ให้เป็นคนธรรมดาครับแล้วก็ให้เป็นตาม ธรรมชาติมากที่สุด